ปลอดภัยต่อไปนะครับแม่ยานางรถคันใหม่นะครับ ฮีโน่คันนี้ยังไม่มีทะเบียนนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับคุ้มครองด้วยกดแจสามครั้ง ต่อไปนะครับแม่ยานางรถ845748ขับขี่ปลอดภัยเฮงเฮงกดแจสามครั้งครับ ต่อไป แม่ยานาง845123ขับขี่ปลอดภัยเฮงเฮง ต่อไปนะครับแม่ยานางรถ3247ขับขี่ปลอดภัยเฮงเฮง ต่อไปแม่ยานางรถ2517นะครับขับขี่ปลอดภัยบีบแตรสามครั้ง ต่อไปนะครับ82ยังไม่ได้บอก82 6195ขับขี่ปลอดภัยกดแตรสามครั้ง ยกรถยกรถเลยนะครับขับขี่ปลอดภัยยกของได้มั่นใจไม่มีอันตรายกดแตรสามครั้ง ยกมาด้วย ต่อไปนะครับแม่ยานางรถโฟล์ครับคุณรถขับขี่ปลอดภัยกดแตรสามครั้งครับ ครับต่อไปคันนี้ ขับขี่ปลอดภัยนะครับเฮงเฮงไม่มีปัญหาอะไร โอเค ไปนะครับแม่ยานางรถ3ไข่คัง6962เฮงเฮงครับ ขับขี่ปลอดภัย สาธุครับต่อไปนะครับแม่ยานางรถนางฟ้านะครับนางฟ้า นางฟ้าครับเบอร์7ได้ยินไหมเนี่ย นางฟ้าเบอร์7ขับขี่ปลอดภัยกดแตรสามครั้ง โอเคนะครับแม่ยานางรถ8986เบอร์6ขับขี่ปลอดภัย เฮงเฮงครับ4160นะครับขอพึ่งขอไข่นะครับขับขี่ปลอดภัยเฮงนะครับโอเคครับสามครั้ง ต่อไปนะครับบอใบไม้ทอทง718อุทัยธานีนะครับขับขี่ปลอดภัย นะครับเฮงเฮงนะครับ แม่ยานางรถบอใบไม้ชอชิง4178นะครับขับขี่ปลอดภัยบีบแตรครับสามครั้ง ขอพึ่งต่อเต่า7816นะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับบีบแตรสามครั้ง สาธุนะครับปีนี้นะครับเฮงเฮงนะครับกิจการ นะครับบริษัทย่งฮวดเส็ง345นะครับรถทุกคันนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ ขนเงินเข้าบริษัทนะครับลูกน้องทุกคนปลอดภัยนะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับเฮงเฮงด้วยกันนะครับ